ทำอาชีพผิดกฎหมายผิดศีลเขาชวนเราไปทำจักรวาลอะทดสอบเราอยู่เธอจะไปทำไหม ถ้าเธอไปทำเธอตกนรกแน่นอน ฉันไม่ไป บางคนทักถามคุยกันแล้วด่าว่าเราด้วยซ้ำนั่นลูกอย่าถ้าเขาปฏิเสธ ในสิ่งที่เขาไม่อยากทำกับลูกอะแต่เขาอยากไปคุยกับลูกเนี้ย เออ หนูอะเป็นกรรมต่อหนูนะอย่าด่าอย่าพูดจาไม่ดี ฝึก พูดจาหยาบคาย อนาคตก็จะเป็นแบบนั้นแหละเป็นคนหยาบคาย วันนี้รักตัวเองดูแลหุ่นดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า วันข้างหน้าก็จะเป็นคนแบบสตรองอารมณ์ดีร่าเริงเบิกบานเงินไหลมาเทมาหาทุกคน เรียนสามน้ำสี่ ต้องมีให้กับตัวเอง ตั้งแต่หัวจรดเท้าภายนอกก็ต้องดูแลภายในก็ต้องดูแล บุญก็ต้องมี ถ้าอยากเจอ แต่เรื่องราวดีๆต้องการความโชคดีเฮงปังรวย เงินไหลมาเทมา เราต้องเป็นคนคนนั้น ต่อให้รวยแล้ว ต่อให้มีเงินมีทรัพย์สมบัติ ต่อให้เราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อให้เราอายุเยอะกว่าเขาเราก็ต้องแบบมีให้เกียรติเด็ก เราก็ต้องนอบน้อม ต่อลูกค้าเราเหมือนกัน เราก็นอบน้อมต่อผู้ใหญ่ เราจะไม่บอกว่าเฮ้ยอยู่นี้เรานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราเยอะแยะมากมาย เขาเป็นลูกค้าเราเราก็ต้องให้เกียรติเขาค่ะ ก็ต้องให้เกียรติเขาเราก็ต้องนอบน้อมเขา เราก็ต้องจริงใจกับเขา เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วเราทำขนมของเราออกไปขายด้วยใจบริสุทธิ์แล้ว ส่วนใครจะมองเราในทางที่ไม่ดีไม่เป็นไร เราต้องทำเพื่อเลี้ยงอาชีพ